ครับวันนี้นะครับเราจะมา แนะนำเทคนิคในการเปลี่ยนล้อนะครับ โดยการตัด นะฮะแกนล้อนะครับด้วยคีมนะครับ เรามาดูกันว่าวันนี้เขาใช้คีมยี่ห้อพาโต้นะครับคันนี้ซื้อมาไม่แพงนะครับหกสิบกว่าบาทนะครับอ่า ทีนี้เราจะเริ่มเปลี่ยนรถเป็นรถมาจอยเลตนะครับคันนี้นะครับ มาดูกันเลยครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ เราก็ใส่คีมเข้าไปในแกนล้อนะครับ บีบกับ ลวดของแกนล้อแล้วก็ตัด นะครับ อันนี้ระวังโดนมือด้วยนะ ระวังด้วย
ตัดไม่เข้า
หัก